สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำการพรวนดินต้นทุเรียนนะคะ ระยะเวลาที่เราจะพรวนดินก็ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราจะมาทำการพรวนดินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เอลองทำ วิธีการพรวนดินนะคะ ต้นทุเรียนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ การพรวนดินเพื่ออะไรใช่ไหมคะ เพื่อที่เราจะ เวลารดน้ำแล้วเพื่อจะได้กักเก็บน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว
ขุด ให้เป็นร่องๆเป็นวง
ใช่ค่ะ เราจะ
ขุดให้เป็นร่องเลยเอ๋ขุดเป็นร่อง
ขุดเป็นร่องๆนะคะ รอบๆต้นทุเรียนเรานะคะ
ประมาณนั้นนะเออนั่นนะ
เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำก็จะได้ไปขังนะคะ ตรงที่มันเป็นหลุมๆรอบๆนะคะ เพื่อกักเก็บน้ำให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็จะดูแบบแห้งแล้งหน่อยนะคะ เพราะไม่ใช่หน้าฝน ฉะนั้นเราทำวิธีการพรวนดินก็เพื่อที่จะกักเก็บน้ำให้ต้นทุเรียนเรานะคะ หน้านี้เราก็ไม่ต้องเอาพวกวัชพืชออกเยอะนะคะ เพื่อป้องกันที่แบบว่า ช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเราออกเยอะดินก็จะแห้งนะคะ การดูแลเราก็ต้องปรับสภาพไปตามฤดูกาลนะคะ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ ที่สำคัญเรามี RD 251นะคะ ช่วยดูแล ต้นทุเรียนของเรานะคะ การหยอดโคนก็ทุกๆ15วันนะคะ ฉีดพ่น 5-7 วันนะคะ แล้วก็มีการบินโดรนนะคะ ทุก 3-5 วันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำมานี้การพรวนดินนะคะ ขุดรอบๆให้มันเป็นร่องนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะได้ไปขัง รอบๆอย่างเงี้ยค่ะขังน้ำไว้นะคะ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นกับต้นทุเรียนเราค่ะ เราก็จะ มี RD 251นะคะ ช่วยดูแลต้นทุเรียนของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการรดน้ำก่อนนะคะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงหน้าหนาวนี่มันร้อนจัดนะคะ ดินก็จะมีความแห้งเร็ว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนเรารดน้ำเสร็จแล้วก็ ทำการหยอดโคนนะคะ ส่วนผสม หนึ่งฝาในนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝาในก็เท่ากับประมาณ 8-10 ซีซีนะคะ แล้วก็หยอดรอบๆโคนนะคะ วิธีนี้เราก็จะทำทุก 2-3 เดือนนะคะ ในการพรวนดินต้นทุเรียนของเรานะคะ วิธีนี้ก็ช่วยกักเก็บน้ำให้ต้นทุเรียนเรานะคะ ท่านผู้ชมท่านไหน มีความสนใจผลิตภัณฑ์ RD ของเรานะคะ 2551 สามารถโทรมาได้เบอร์นี้นะคะ 083-159-5473 ค่ะ พี่เอฝากเบอร์ให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะพี่
จ้า 0647394822 นะคะ
ค่ะถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากสนใจที่จะสั่ง RD ของเราก็โทรมาได้นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของดร.กร สุขเกษมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำการพรวนดินต้นทุเรียนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ การพรวนต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะคะ ต้นทุเรียนของเราวิธีการปลูกก็แบบง่ายๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำด้วยวิธีการปลูกทุเรียนของเราคือวิธีการนั่งแท่นนะคะ วิธีการปลูกก็คือต้องเอารากกดออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการปลูกต้นทุเรียนนะคะ ถ้าไม่นำออก ผลของการเจริญเติบโตของทุเรียนมันก็จะไม่เติบโตนะคะ ค่ะที่เก่าๆแล้วก็มีการทำสาธิตให้ดูแล้วนะคะ การปลูกนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำการพรวนดินนะคะพี่เอ จัดการเลยจ้ะ
จ้า
วันนี้เราจะมาพรวนดินให้ต้นทุเรียนนะคะ ประมาณ ระยะเวลาที่เราปลูกก็1 เดือนกว่าๆนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ยังอยู่นะคะท่านผู้ชมคะเพราะเรามี RD 2551นะคะ ช่วยดูแล <laughs> นะพี่เอต้นทุเรียนเรายังอยู่นะคะเพราะเรามี RD นะคะ ช่วยดูแลนะคะ เราขุดพรวนดินให้มันเป็น
เป็นร่อง
ร่องๆนะคะ เป็นร่องๆรอบๆต้นทุเรียนนะคะ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำนะคะ ตามร่องนะคะ เวลาเราเปิดสายน้ำนะคะ หัวน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีการกระจายน้ำออกนะคะไปที่ต้นทุเรียนแล้วก็ร่องนะคะ น้ำก็จะไป อยู่ตามร่องนะคะ เพื่อกักเก็บน้ำนะคะ เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ หน้านี้เป็นหน้าหนาวนะคะท่านผู้ชมดินอาจจะมีความแห้งหน่อย เพราะว่าหน้าหนาวแดดมันจะแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้น การดูแลของเราก็ประมาณนี้นะคะกักเก็บน้ำเพื่อให้ทุเรียนเรามีความชุ่มชื้นนะคะ เราก็มี RD 251นะคะ ช่วยดูแล นะคะ เนี่ยเราก็จะขุดนะคะ ขุดให้มันเป็นร่องๆรอบๆนะคะโคนต้นทุเรียนเรา หลังจากนั้นก็ จะทำการรดน้ำนะคะ จะตักน้ำ
นะ ต้นทุเรียนนะคะ
การดูแลต้นทุเรียนของเรานะคะ เราก็จะดูตามฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็คือหน้าหนาวนะคะ เราก็จะดูแลต้นทุเรียนเราลักษณะแบบนี้นะคะ
หน้าร้อนเนาะปล่อยให้หญ้าขึ้นบ้าง คุมหน้าดินไว้ ใช่ไหม
คือถ้าจะให้ดีก็ มีหญ้าหรือว่ามีฟางนะคะมาคลุมหน้าดินไว้นะคะ
รอบ
เพื่อที่จะให้ดินเรามีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ต้องสัมผัสกับแดดมากเกินไปเนาะ ดินจะได้ไม่แห้งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำก็จะไปขังอยู่ตรงร่องนะคะ แบบนี้เพื่อให้มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็มาหยอด RD 251นะคะ ที่เราผสมมาแล้วก็คือ RD ฝาในนะคะ ฝาในก็เท่ากับ 8-10 ซีซีนะคะตรงนี้เราผสมมาแล้วเนาะ เราก็ทำการหยอดนะคะ ไม่ต้องหยอดเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราจะดูแลแบบนี้ทุกๆ15 วันนะคะ ด้วย RD 2551ของเรานะคะจะดูแล ท่านผู้ชมท่านไหนมีความสนใจผลิตภัณฑ์ RD ของเรานะคะ ก็โทรมาได้เบอร์นี้ค่ะ 083-159-5473 ค่ะ พี่เอฝากเบอร์หน่อยจ้ะ
ค่ะ 0647394822ค่ะ
ถ้าสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำวิธีการพรวนดินเนาะเอ๋เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เราดูแลด้วย RD 2551นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของดร.กร สุขเกษมด้วยนะคะ ค่ะ เราสองคนวันนี้ลาไปก่อนเนาะพี่เอ๋เนาะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้ระบบน้ำนะคะ ด้วย RD 2551นะคะ ถ้าในจำนวนพื้นที่เยอะๆนะคะ RD ของเราก็จะมีการใช้ในระบบน้ำก็คือหยอดลงโอ่งนะคะ ทุกๆ 15 วันนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ RD ของเรา 1 ขวดนะคะ ใช้ได้ต่อพื้นที่ 10 ไร่นะคะ ค่ะ RD 251นะคะ เป็นสาร organic นะคะ ขายฮอร์โมน พลังเซลล์ตั้งต้นเนื้อเยื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การสังเคราะห์แสงและการดูดซึม มีผลต่อกระบวนการเจริญเติบโต และเพิ่มคุณภาพผลผลิตของพืช มีจากงานวิจัย BP 2019 นะคะ นวัตกรรมสูตรเข้มข้น เพิ่มพลังงานให้เซลล์พืช เพิ่มออกซิเจนให้รากนะคะ เพิ่มการเปลี่ยนรูปสารอาหาร ไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอะตอมพลังงานประจุไฟฟ้านะคะ ไอออนเพิ่มการแลกเปลี่ยนประจุบวก เป็นสูตร ที่เหมาะสมนะคะ ในการเพิ่มปริมาณสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ ในดินนะคะ และ น้ำลดโลกร้อนลดปุ๋ยยานะคะ ผลิตภัณฑ์มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ตีพิมพ์เมื่อ 2553 นะคะ แล้วก็ 2562 คิดค้นวิจัยโดย Dr. Gon Sukkasem นะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายบริษัท อิมมูซินเนยีจำกัดนะคะ Dr. Gon Sukkasem ผู้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ RD 2551 นะคะ นวัตกรรมเราจะมาผสม RD นะคะ ลงในโอ่งน้ำนะคะ ทุกๆ 15 วันเราจะมีการมาผสมนะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ประมาณ 20 ไร่นะคะ แล้วก็ต้องเทไป 2 ขวดนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อประหยัดเวลานะคะ ในพื้นที่ที่จำนวนมากนะคะ ปกติเราจะเดินหยอดทีละต้นนะคะ การดูแลของเราเราก็จะใช้ RD 2551 นะคะ ช่วยในการดูแลนะคะ หลังจากที่เราผสม RD ลงไปในโอ่งน้ำแล้วนะคะ ระบบน้ำของเราก็จะกระจายไปตามท่อน้ำที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็จะลงสู่สวนนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดน้ำทุกๆวัน แต่ว่าใน RD ของเราเราจะใส่ทุกๆ 15 วันนะคะ เพื่อเป็นการดูแลนะคะ